สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า iPhone สี่ อย่างนะครับ ที่แนะนำให้ทำการตั้งไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ใช้ iPhone เนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรเพิ่มนะครับ ไม่ต้องโหลดมาให้รกเครื่องเลยครับ เป็นการตั้งค่า เพียวๆบนการ setting ของ iPhone เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ในเรื่องของเวลาเราส่งข้อความนะครับ คนที่ใช้ iPhone เนี่ยเวลาสื่อสารกันก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ iMessage ใช่ไหมครับทีนี้มันจะมีบางครั้งเนี่ยที่แบบว่าเจ้า iMessage นะครับมันอาจจะ มีปัญหาใช้ไม่ได้นะครับ down หรืออะไรอย่างเงี้ยคือส่งไปไม่ได้นะฮะก็แนะนำว่าให้มาทำการปรับให้สามารถส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ไว้ด้วยนะฮะเราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มากดที่ข้อความนะครับ มาเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ เพราะโดย default ของ iOS เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เปิดไว้นะครับ เพราะนั้นเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อนะฮะในกรณีที่ iMessage มันล่มหรือว่าส่งไม่ไปยังไงกันแล้วแต่เนี่ยเราก็ยังมี เอส เอ็ม เอส เป็นสำรองนะครับ เป็นทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยไม่ขาดช่วงนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการเพิ่มขนาดตัวหนังสือนะฮะอย่างค่าปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวบางใช่ป่ะวันนี้ ถ้าเราอยากให้มัน มองเห็นง่ายนะฮะก็แนะนำให้ไปเพิ่มค่าให้เป็นตัวหนานะครับ โดยการ เปลี่ยนที่จอภาพและความสว่างนะครับ เราสามารถปรับขนาดตัวหนังสือเนี่ยเพิ่มเป็นข้อความหนาได้นะฮะจะเห็นไหมครับว่าข้อความมันจะหนาขึ้นนะครับเห็นนะฮะก็จะทำให้หน้าอื่นเนี่ยหนาแล้วก็จะมองชัดขึ้นนะฮะซึ่งโดยปกติ iOS ค่า default ของมันก็คือเป็นตัวบางอยู่นะฮะตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถเห็นข้อความได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะฮะใน การตั้งค่าอันที่สี่ ก็ Safari นั่นเองนะฮะเวลาที่เราอยากจะดู เว็บต่างๆนะฮะในกรณีที่แบบเราไปอยู่ในที่มันกันดารหรือว่าไม่อยากใช้เน็ตนะฮะในกรณีที่ปกติเนี่ยบางคนก็จะ add เว็บที่เราอยากอ่านนะฮะในกรณีที่แบบสมมติว่าเออเราจะ เก็บไว้ดูตอนหลังนะฮะก็สามารถ กด เพิ่มไปที่รายการอ่านนะฮะแต่ทีเนี้ยโดยปกติเนี่ยมันไม่ได้เซฟให้เราอัตโนมัตินะครับเราสามารถไปตั้งค่าที่ Safari เนี่ยว่าให้ทำการบันทึกนะครับบันทึกรายการอ่านเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติก็คือ สามารถใช้ แบบออฟไลน์ได้ตลอดนะฮะก็เราจะต้องมาตั้งค่าที่ตัว Safari นะครับแล้วก็ เลื่อนมานะครับรายการอ่านนะฮะเราเปิดบันทึกออฟไลน์โดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นทุกรายการอ่านของเราเนี่ยที่เรา add ไว้อ่านทีหลังเนี่ยมันจะถูกเซฟอัตโนมัติเลยนะครับก็เราจะสามารถเอากลับไปอ่านทีหลังได้ในตอนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับข้อที่สี่นะฮะก็คือ เรื่องของการโทรศัพท์เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้รับการ รบกวนนะครับจาก scammer นะฮะหรือพวกขายประกันธนาคารบัตรเครดิตอะไรต่างๆ ก็ดีนะฮะในกรณีที่แบบว่าเออเครื่องเราไม่ได้ไปลงแอปพลิเคชันอะไรช่วยไว้นะฮะตัวฟังก์ชันของ iOS เนี่ยมีมาให้ อยู่แล้วนะครับ อยู่ในรายการโทรศัพท์นะครับ เราสามารถทำการปิดเสียงของไอ้พวก เบอร์โทรเหล่านี้ได้นะฮะก็คือเนี่ยนะครับในส่วนของ โทรศัพท์เนี่ยนะฮะก็สามารถ เลือกที่ปิด เสียงผู้โทรไม่ทราบชื่อนะครับ ตรงนี้นะฮะเรากด ปิดเลยนะครับ เสียงนะครับเสียงริงโทนจะไม่ดังนะฮะถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้นะครับ โดย คนที่โทรเข้ามาหาเราเนี่ยจะถูกส่งไปหา voice mail แทนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น สี่ การตั้งค่าบน iPhone ที่แนะนำให้ตั้งค่ากันไว้นะฮะก็จะทำให้เราสามารถใช้ iPhone นะครับ iOS ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะโดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเลยนะฮะก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้า ถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาดูอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ